เล่าเรื่อง by LEMON INDY ตอนห้องสมุดต้นเดือนมิถุนายนมักจะมีฝนตกเป็นประจำ บรรยากาศครึ้มครึ้มฝนเริ่มเทตั้งแต่เวลาบ่ายโมงบวกกับการที่อาจารย์ติดธุระไม่สามารถมาสอนได้ ทำให้นักเรียนชั้นหมู่สี่ทับหนึ่ง พร้อมใจกันนั่งจับกลุ่มคุยกันเบาๆอยู่ในห้องเรียน หากเป็นวันที่ท้องฟ้าสดใสคงอยู่กันในห้องนี้เพียงไม่ถึงครึ่งหนึ่ง และแน่นอนว่าบรรยากาศแบบนี้มักมาพร้อมกับเรื่องผี เริ่มจากการคุยกันแยกเป็นกลุ่มๆ แรกๆก็คุยกันเรื่องสัพเพเหระแต่พอได้ยินกลุ่มข้างๆเริ่มเล่าเรื่องผีก็เริ่มสนใจ เริ่มเข้าไปมีส่วนร่วม และกลายเป็นการรวมกลุ่มที่ใหญ่กว่าเดิมขึ้นมา นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เด็กๆเจอกับช่วงเวลาแบบนี้ แต่ครั้งนี้จะพิเศษกว่าทุกครั้งคือกลุ่มที่ตั้งขึ้นมามันมีขนาดใหญ่มากผิดปกติ เรียกได้ว่านักเรียนเกือบทั้งห้องได้เข้ามาสู่วงสนทนาเรื่องผี แถมยังมีการใช้ไมโครโฟนในการเล่าเรื่องที่หน้าชั้นเรียนอีกด้วย ต่างคนต่างผลัดกันออกมาเล่าเรื่องที่ตนเองเคยประสบพบเจอบ้าง ฟังคนใกล้ตัวเล่ามาอีกทีบ้างอ่านจากอินเทอร์เน็ตมาบ้าง แต่สิ่งที่มีร่วมกันคือความพยายามในการสร้างบรรยากาศให้เพื่อนร่วมชั้นรู้สึกหวาดกลัว และแอบส่งดังเสียงให้เพื่อนตกใจเป็นระยะระยะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในห้องสมุดของโรงเรียนเรานี่เอง เราฟังมาจากพี่นาที่อยู่สีม่วงอีกทีหนึ่ง แก้วเริ่มต้นด้วยการอ้างอิงถึงบุคคลที่สามเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือเรื่องมีอยู่ว่าวันนั้นเป็นช่วงปิดเทอมใหม่ๆแล้วชมรมห้องสมุดต้องมีการจัดห้องสมุดและทำความสะอาดประจำปี อาจารย์เขากำหนดให้ทำให้เสร็จภายในสองวัน เพราะหลังจากนั้นอาจารย์จะไม่อยู่แล้ว ก็เลยมีนักเรียนหลายคนมาอยู่ช่วยกันจัดห้องสมุดทั้งที่อยู่ในชมรมและพวกที่โดนเพื่อนในชมรมลากมา ตอนนั้นเป็นช่วงเย็นของวันแรก ทุกคนที่ไปช่วยงานก็เริ่มเหนื่อยเหนื่อยเบื่อเบื่อเลยมีบางกลุ่มออกไปกินข้าวเย็นข้างนอกกันเหลืออยู่ห้าหกคนอยู่ในห้องสมุดเพื่อเล่นซ่อนแอบกัน การเล่นซ่อนแอบมักเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องสยองขวัญอยู่บ่อยครั้ง หลายๆคนที่นั่งฟังอยู่ต่างรู้แก่ใจดี เล่นไปจนเกือบจะทุ่มหนึ่งแล้ว พวกที่ออกไปข้างนอกก็ยังไม่กลับสักทีก็เลยตัดสินใจว่าจะเล่นกันเป็นตาสุดท้ายก่อนจะออกไปกินข้าวกันบ้าง เดี๋ยวค่อยเอากุญแจไปให้พวกนั้นที่ร้านข้าวทีนี้มีคนนึงอยากแกล้งเพื่อนก็เลยเสนอให้เล่นแบบปิดไฟห้องสมุดใช้แสงไฟจากข้างนอกในการมองอย่างเดียว นอกจากคนที่ต้องเป็นคนหาแล้วทุกคนก็เห็นด้วยกันหมด คนที่ต้องเป็นคนหาก็เลยต้องยอมอย่างเสียไม่ได้ก็กะว่าเดี๋ยวรีบๆโดนแปะแล้วแพ้จะได้รีบๆออกไปกินข้าวเหตุการณ์ก็ไม่มีอะไร คนที่หาก็หาไปตามปกติแสงไฟจากข้างนอกมันก็สว่างพอที่จะมองเห็นตัวเพื่อนได้อะ ถึงจะไม่ค่อยชัดก็เหอะคนหาก็โป้งคนซ่อนไปเรื่อยๆจนครบเสร็จแล้วทั้งหมดก็มารวมกันที่เคาน์เตอร์ห้องสมุดไฟก็ยังไม่ได้เปิดเพราะเดี๋ยวก็จะออกไปแล้วคนหาก็บอกว่าเดี๋ยวขอออกไปก่อนจะไปเข้าห้องน้ำคนข้างในก็ทำท่าเก็บข้าวเก็บของเหมือนจะออกไปกินข้าวพอเปิดประตูห้องสมุดออกมา แฮ่เสียงกรีดของเด็กสาวและเด็กหนุ่มบางคนผสมกับเสียงเหวอของเด็กหนุ่มอีกบางคนดังลั่นห้องแต่ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะมีอาจารย์มาดุเพราะห้องเรียนนี้เป็นห้องเรียนเดียวของอาคารหลังนี้ ที่เหลือเป็นห้องเก็บของและห้องน้ำอีกสองสามห้องเท่านั้น มีห้องเรียนคหกรรมและห้องเรียนวิชาช่างอยู่ข้างล่างแต่ตอนนี้ปิดอยู่เพราะไม่มีการเรียนการสอนทางด้านแก้วผู้เป็นคนเล่าหัวเราะออกมาก่อนจะเริ่มเล่าต่อ พอเปิดห้องสมุดออกมาก็มีเสียงแห่แบบเมื่อกี้จริงๆนะแต่เป็นเสียงของเพื่อนทุกคนที่เป็นคนซ่อนคนหาก็ทำหน้างงๆว่าออกมาตอนไหน แต่เพื่อนที่ออกมาแห่ต่างก็พูดหยอกล้อทำนองว่าหาไม่เจอสักทีก็เลยหนีออกมาสินะอะไรทำนองนี้ซึ่งคนหาก็งงว่าอะไรก็เมื่อกี้หาเจอแล้วไงเหล่าคนซ่อนก็บอกว่าไม่ได้ซ่อนเลย พอคนหาเริ่มปิดตาก็รีบหนีออกมานอกห้องสมุดรอแกล้งอยู่เนี่ยพอได้ฟังแบบนั้นคนที่เป็นคนหาก็เริ่มคิดดูเมื่อกี้เราหาพวกมันเจอแล้วแล้วเราก็เดินออกมาคนแรกไม่มีทางที่พวกมันจะออกมาดักหน้าเราได้ งั้นพวกที่อยู่ในห้องสมุดเป็นใคร ถ้าไม่ใช่ผีแต่เดี๋ยวนะแล้วถ้าไอ้พวกที่อยู่ข้างนอกนี่เป็นผีซะเองล่ะคิดได้แบบนั้นคนที่เป็นคนหาก็รีบวิ่งไปที่ร้านข้าวข้างๆโรงเรียนทันทีไปเจอพวกที่นั่งกินข้าวเสร็จแล้วและกำลังจะกลับก็รีบเล่าเรื่องให้ฟัง คนที่นั่งกินข้าวก็งงเพราะกลุ่มคนที่พูดถึงนั้นเพิ่งเดินมาบอกว่าจะกลับบ้านก่อนหน้าที่คนหาจะวิ่งมาเล่าให้ฟังสักพักนี้เองตกลงแล้วใครเป็นผี เสียงเอกถามขึ้นมาพาให้ทั้งห้องสงสัยในคำถามเดียวกันไปด้วย อืมตอนหลังคนที่เจอเขาก็ไปถามเพื่อนที่เล่นซ่อนแอบด้วยกันนะสรุปว่าคนที่อยู่ในห้องนั่นแหละตัวจริงที่อยู่นอกห้องสมุดนั่นน่าจะผีทั้งหมดอ่ะจบจ้าต่อไปตาใครเดี๋ยวขอถามอะไรเพิ่มหน่อย ตกลงพี่นาเขาเจอเองหรอปราดทักขึ้นด้วยเสียงดังไม่ใช่หรอกเขาก็ฟังจากรุ่นพี่ต่อมาอีกทอดหนึ่งนั่นแหละเอองั้นต่อไปเดี๋ยวเราเล่าเอง อันนี้เป็นของแม่เราเจอเองกับตัว ไม่ใช่ฟังต่อต่อกันมาแบบที่แก้วเล่าปราดพูดพลางยื่นมือไปหยิบไม้จากมือของแก้วน้ำเสียงของปราดดูจะภูมิใจที่ตัวเองดูมีภาษีดีกว่าของเพื่อนแต่เพื่อนๆก็ไม่ได้ใส่ใจมากนัก เพราะนี่ก็เป็นสิ่งที่ปราดแสดงออกมาเป็นประจำอยู่แล้วทุกคนต่างสนใจในสิ่งที่ปราดกำลังจะพูดถึงมากกว่าเพราะเป็นสิ่งที่ไม่เคยได้ยินออกมาจากปากอาจารย์ของตนเองเลย เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ห้องสมุดเหมือนเรื่องเมื่อกี้แม่เล่าว่าเมื่อสองปีที่แล้วแม่ต้องเป็นเวรประจำห้องสมุดก็ต้องคอยตรวจดูความเรียบร้อยหลังห้องสมุดปิดทำให้แม่ต้องกลับบ้านหลังหกโมงเย็นตลอด ช่วงนั้นเราต้องนั่งเบื่อเบื่อรอแม่ทุกเย็นเลยวันที่เกิดเรื่องก็เป็นวันที่ฟ้าครึ้มฝนตกแบบวันนี้เลยฝนตกตั้งแต่บ่ายๆลากยาวไปจนถึงเย็นและไม่มีทีท่าว่าจะหยุดตอนนั้นก็ประมาณห้าโมงครึ่ง ได้เวลาปิดห้องสมุดพอดีแม่ก็เริ่มเอาหนังสือที่วางวางทิ้งไว้กับหนังสือที่มีคน อามาคืนไปเก็บเข้าตามชั้นระหว่างที่กำลังเข็นรถเข็นเพื่อเอาหนังสือไปเก็บนึกออกใช่ปะรถเข็นในห้องสมุดอะเออแม่กำลังเก็บหนังสือเข้าชั้นอยู่ดีๆก็เห็นเหมือนมีเด็กนักเรียนผู้หญิงเดินผ่านไปทางหางตา แต่หันไปมองก็ไม่ทันเด็กคนนั้นเดินผ่านไปก่อนคือถ้ามันเห็นแบบนี้แค่ทีเดียวก็คงไม่คิดอะไรใช่ปะแต่นี่เหมือนเห็นหลายรอบมากทางหางตาแวบแวบแต่ตอนนั้นแม่ก็ยังไม่ได้ล็อกห้องสมุดอ่ะ ก็เลยคิดว่าเด็กคนนั้นคงเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวพอเก็บหนังสือหมดแล้วค่อยไปไล่ก็ได้แต่อีกครึ่งใจก็เริ่มหวั่นหวั่นนึกออกใช่ปะเหมือนแบบเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอ่ะพอแม่เก็บจนเสร็จก็เข็นรถกลับมาที่เคาน์เตอร์ ระหว่างที่เข็นกลับก็พยายามมองหาเด็กคนนั้นแต่ก็ไม่เห็นห้องสมุดโรงเรียนเรามันก็ใหญ่นิดนึงอ่ะเนอะถ้าหากันไม่เจอก็คงไม่แปลกอะไรแม่ก็กลับมาถึงเคาน์เตอร์แล้วเก็บข้าวของ กะว่าก่อนกลับก็จะเดินไล่ดูอีกรอบค่อยล็อกห้องระหว่างที่กำลังเก็บของอยู่ก็มีเสียงทักขึ้นมาว่าอาจารย์คะแม่ก็บอกว่าตอนนั้นก็สะดุ้งนิดนึงด้วยเว้ย ห้าพันห้า ร้อยห้าสิบห้า แต่พอเงยหน้ามาก็เห็นเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเอาหนังสือมาวางที่เคาน์เตอร์ก็เป็นผู้หญิงปกตินี่แหละเลยไม่ได้กลัวอะไรเด็กคนนั้นก็ถามว่าหนูขอยืมหนังสือเล่มนี้ค่ะแต่ตอนนั้นแม่เก็บของหมดแล้วคอมก็ปิดแล้ว คอมห้องสมุดก็กากกากอะกว่าจะเปิดติดก็เสียเวลานึกออกใช่ปะแม่เลยบอกว่าห้องสมุดปิดแล้วพรุ่งนี้ค่อยมายืมใหม่เด็กคนนั้นก็ทำหน้าแบบเสียดายนิดนึงอะแต่ก็ไม่อะไรแม่เราก็บอกว่าวางหนังสือไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาเก็บเองแล้วก็บอกให้ออกจากห้องสมุดเด็กคนนั้นก็เดินไปหยิบกระเป๋าแม่เราก็มายืนรอที่ประตูและอะก็พอเด็กคนนั้นเดินออกมาแม่ก็ล็อกห้องสมุดจบเสียงโห่ร้องดังลั่นห้องเรียน บางคนส่งเสียงว่าถุยออกมาอย่างดังมีเสียงดังมาจากหลังห้องว่ากูจะฟังเรื่องผีโวย ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เราล้อเล่นๆจริงๆมีต่ออีกนิดเดียวอยากฟังใช่ปะใช่ปะปะปะ ความน่ารำคาญของปราดยิ่งยั่วโมโหให้เพื่อนด่ากันด้วยเสียงที่ดังกว่าเดิมคิดว่าตอนนี้เสียงก็น่าจะดังออกไปนอกตัวอาคารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เออพอปิดห้องเสร็จแม่เราก็จะลงบันได ลงมาพร้อมเด็กผู้หญิงคนนั้นแหละแล้วอยู่ๆเด็กคนนั้นก็สะดุ้งนิดนึงแล้วก็บอกว่าอาจารย์คนหนูลืมของไว้ในห้องขอกลับเข้าไปเอาแป๊บนึงนะคะแม่ได้ยินก็จะหากุญแจในกระเป๋ามาเปิดให้แต่ยังไม่ทันหาเจอเลยอ่ะ เด็กคนนั้นก็เดินทะลุประตูห้องสมุดเข้าไปเลยแม่เราบอกว่ายืนอึ้งไปแป๊บเดียวเด็กคนนั้นก็เดินทะลุกลับมาแล้วบอกว่าเจอแล้วค่ะไปกันเท่านั้นแหละแม่วิ่งหน้าตาตื่นลงมาหาเราเลย วันนั้นเราทั้งตกใจทั้งตลกแม่หัวนี่ตั้งฟูมาเลย ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เด็กทั้งห้องนึกภาพตามแล้วก็ขำกันลั่นได้พักหนึ่งแต่พอพิจารณาอีกทีก็รู้สึกว่าห้องสมุดโรงเรียนนี้มันก็หลอนใช้ได้ทีเดียว แถมโผล่มาแต่ละครั้งก็แยกไม่ค่อยจะออกว่าคนหรือผีซะด้วยเรามีอีกเรื่องนะอยากฟังไหม ขอบคุณที่ฟังมาจนจบใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา